สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนวันนี้เราเปิดคลิปกันหน้าศาลเจ้าพ่อเสือเลยนะฮะไปเดินดู คนมาทำบุญนะฮะที่ศาลเจ้าพ่อเสือนะแล้วก็จะ เดินเล่นนะ หาอะไรกินอร่อยอร่อยนะฮะ
เชิญค่ะ เชิญทุกท่านได้เลยนะคะ สาธุค่ะอนุโมทนาบุญค่ะ วันนี้วัดพระบาทน้ำพุมานะ หลวงพ่อลงกฎมาด้วยนะคะ นะคะ เชิญค่ะ วันนี้หลวงพ่อลงกฎวัดพระบาทน้ำพุมานะคะ วันนี้หลวงพ่อออกวันนี้หลวงพ่อลงกฎทำให้สัญญาใช่ไหม อนุโมทนาบุญค่ะ เชิญนะคะวันนี้
ก่อนที่เราจะเดินทางนะเดี๋ยวพาเข้าไปดูบริเวณด้านในของมูลนิธิศาลเจ้าพ่อเสือก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเดินทางกันต่อนะครับ
เอาเลยค่ะสองร้อยค่ะ
แล้วยังไงจะ พาเดินไปเรียบๆตรงเสาชิงช้าข้างหน้านะตรงนี้จะมีพวกร้านอาหารค่อนข้างจะเยอะนะครับตรงข้างหน้าแล้วยังไงพาเดินเข้าไปดูศาลเจ้าพ่อเสือก่อนนะครับ ไปชมบรรยากาศนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น ของไหว้ค่อนข้างจะเยอะนะของไหว้ ตรงนี้ก็จะป้ายสำหรับคนเกิดปีชงนะ สองห้าหกแปดก็จะมี กุลมะเสงขานระวอกนะฮะโอเคเดี๋ยวยังไงเราพาเข้าไปดูในศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ
ค่ะ ไหว้
ฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนกันนะก็จะเป็น ชุดเล็กชุดใหญ่ โอเคครับเดี๋ยวยังไงจะพาเข้าดูบริเวณด้านในนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะมีกระถางนะกระถางธูป ก็มีการจุดธูปเทียนด้านในครับ ก็จะมีนะ ประชาชนนะมาทำบุญหลังเทศกาลปีใหม่นะ วันที่เราทำคลิปวันนี้คือวันที่สิบเจ็ดเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
ท่านที่จะเช่าพระวัตถุมงคลนะก็เริ่มเสียยังการพวกเราตีกงนะครับเสียงเกียงเสียงตีกงนะครับ
ตรงนี้ก็คือศาลเจ้าพ่อเสือเสาชิงช้านะลำดับการ การปักธูปก็จะทำตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงจะพาชมบริเวณด้านในนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น หลังเทศกาลสงกรานต์นะก็จะมีประชาชน นะครับผู้มีศรัทธาต่อศาลเจ้าพ่อเสือนะก็จะมีหลายพื้นที่มาทำบุญกันนะฮะ
ไม่ได้เซียมซีดีไม่ใช่บอกว่าหางานได้ หางานอยู่ที่ตัวเขาต้องขยันต้องอดทนจะได้งานแล้วถามว่างานชิ้นนี้ดีไหมเจ้าพ่อบอกงานชิ้นนี้ดีเข้าใจไหมครับอ่า อ่าเข้าใจนะครับอ่าการหางานอยู่ที่ตัวเราครับตัวเขานะเราต้องหางาน
ข้างหน้าที่เราเห็นก็จะเป็นเจ้าพ่อแห้งเจียนะ
ถ้าเขาไม่ลงมือทำ มันดีฮะไปเซียมซีดี เหมือนกับผมก็ได้เซียมซีดีอ่ะแต่มันไม่ลงทะเบียนแล้วมันจะจบที่ไหนลูกผมอ่ะใช่ไหม เออเอาอย่างนี้แหละครับไปไปถามเขาเลยนะโอเค <laughs> โอ้ผมผมตรงๆเลย พูดตรงๆเลยล่ะ
ข้างหน้าเราก็จะเป็นเตาเผากระดาษนะครับเป็นงานเลย ข้างหน้าที่เราเห็นก็คือ ศาลเจ้าพ่อเสือนะฮะดูความงดงามความอลังการได้นะ ตอนนี้เราก็จะพูดไม่เสียงดังนะเพราะว่าอยู่ในที่ ศักดิ์สิทธิ์ที่ มีคนกลับบ้านนะฮะ ก็ใช้สมาธิกันนิดหนึ่งนะครับ
อันไหนดีเอากลับบ้านได้อันไม่ดีอย่าไปทิ้งบางคนอ่านแล้วไม่ดีเอาทิ้งโยนทิ้งขยะเลยโยนทิ้ง เออ เป็นแต่จานอะผมยกไปหลังบ้านเองอะ ท่านที่จะเช่าพระวัตถุมงคลด้านหลังเจ้าพ่อเฮงเจียจะเช่าหูผ้ายันร้านจำหน่ายธูปเทียนนะจะทำบุญจะซื้อน้ำมันก็เดินลงไปซ้ายมือนะครับ
ข้างหน้าเราก็คือ พระสักกจายนะ พระเจ้า ผู้ประทานความร่ำรวยนะ สำหรับคนที่มาทำบุญ มีความศรัทธาต่อศาลเจ้าพ่อเสือนะก็มาทำบุญขอโชคขอลาภ หลังเทศกาลปีใหม่ไทยนะสงกรานต์ สงกรานต์ ก็คือ ปีใหม่ไทยแท้ก็คือ สงกรานต์นะครับ เทศกาลสงกรานต์ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเราเดินทางออกไป ด้านนอกเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ออกมาบริเวณด้านนอกแล้วนะครับ
ไปเชื่อมันเลย คนมีอายุแล้วเนี่ย เดี๋ยวกูบอกเอาเห็นมันบอก คือแล้วออกกำลังกายมันบอกมันไม่โฆษณาเลยมันขายผีอ่ะ
ห้าร้อยร้อยแล้วก็ต่อยี่สิบ
มันบอกว่ากูได้แบบเนี้ยกูทำอย่างเดียวกูไปหาดูแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวยังไงเราเจอกันด้านนอกเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือบริเวณทางเข้านะฮะก็จะมีการ สะเดาะเคราะห์ปี หกแปดนะสะเดาะเคราะห์ปีหกแปดก็จะมีปีคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีมะเสง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีขาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีวอก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เราก็จะการมีการขอลูกมาตรงนี้เลยเลยนะ ก็เสือนะครับที่อยู่บริเวณทางเข้าก็จะมี สองตัวนะ โอเคเดี๋ยวยังไงเราไปตรงจุดอื่นเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงเรา เดินไปตรงซุ้มประตูตรงนี้นะ เขาเรียกว่าสามแพร่งเก่านะครับเดี๋ยวยังไงพาเดินดู คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคลิปที่ไม่ยาวมากก็ จะให้ดูบรรยากาศโดยรวมแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ ก็ตรงนี้ก็จะมีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับตรงนี้ ตรงถนนที่เราอยู่นะถ้าตรงไปก็เลี้ยว ซ้ายมือก็เสาชิงช้านะฮะ ขวามือส สนามหลวงแล้วก็อัสรางนะครับ ตอนนี้ก็คือทางสามแพร่งก็จะมีประวัตินะค่อนข้างจะยาวนานนะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเราก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกัน ท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ